อ่ะ ตอนนี้นะครับ เราเรียนจบหน่วย1หน่วย2แล้วตอนนี้มันจะเป็นทวนล้วนๆเลยนะมาสเตอร์ยังไม่ขอข้ามไปหน่วย3นะ หน่วย3จะขอเก็บไว้เรียนเทอม2นะครับเพราะว่าเรามีแค่5หน่วยเองนะเรามีแค่5หน่วยเอง เพราะเราโดนตัดออกไปนะหลายหน่วยเลยเขาโดนย้ายไปให้กับ วิทยาศาสตร์เนี่ยนักเรียนดูจอเนี่ยเรามี อยู่6หน่วยตอนนี้ นะเราต้องเรียน แค่3หน่วยแรก นะหรือว่า2หน่วยที่อยู่ในหนังสือแหละนะเราต้องเรียนเรื่องเกี่ยวกับการทำความสะอาดบ้านเนี่ยนะครับหนูทำความสะอาดแล้วก็ เรื่องการดูแลของใช้นะหนูดูแลของใช้แค่2เรื่องเท่านั้นเองในเทอมนี้นะซึ่ง เอาจริงๆเนี่ยวิชาการงานเนี่ย ในยุคใหม่เนี่ยที่เขาเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันมีให้เรียนแค่5หน่วยเท่านั้นเองในหนังสือเรา นะเพราะฉะนั้น มาสเตอร์จะ ยังไม่ขอข้ามไปเรื่อง งานเกษตรนะเพราะงานเกษตรมันเป็นหน่วย3นะงานเกษตรขอเก็บ <laughs> งานเกษตรงานช่างงานประดิษฐ์อ่ะ3เรื่องนี้ขอเก็บไว้เป็นเทอม2นะขอเก็บไว้เป็นเทอม2นะครับนะ งานเกษตรงานช่างงานประดิษฐ์ขอเก็บเป็นเทอม2นะจะยังไม่เอามาอยู่ในเทอม1นะครับ เพราะนั้นเทอมนี้ไอ้เรื่องเกี่ยวกับการดูแลของใช้การดูแลของใช้ส่วนตัวการทำความสะอาด บ้านห้องเรียนเนี่ยเราเรียนไปแล้วคราวนี้ เวลาเราจะเหลืออยู่ประมาณ 4-5 สัปดาห์นะ น่าจะประมาณตกอยู่ประมาณ5สัปดาห์ถ้ารวมสัปดาห์นี้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาสเตอร์จะ หาพวก PowerPoint อะไรมาเสริมให้นะ PowerPoint บ้างคลิปบ้างหรืออะไรพวกนี้นะครับอย่างตอนนี้เนี่ยเราลองย้อนกลับมาที่ตัว PowerPoint ของอักษรนะของสำนักพิมพ์อักษรเนี่ยที่เราใช้หนังสือเขาอยู่ตอนนี้นะครับ นะรู้สึกที่เราเคยเรียนไปเนี่ย จะเป็นสไลด์ของเรื่องดูแลของใช้นะที่เคยเรียนไปเดี๋ยวเรา จะลอง มาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับลองมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะว่ามีหน้าตาเป็นอย่างไรนะมีอะไรที่เรา ยังไม่รู้อีกบ้างนะครับ เนี่ยอย่างของหน่วยหนึ่งเนี่ยอันนี้เรียนไปแล้วเคยเรียนไปแล้วแน่นอนนะอันเนี้ยเรื่องเก็บของใช้เนี่ย นะเคยเรียนไปแล้วแน่นอน จริงๆเรียนอีกรอบก็ดี <laughs> เรียนซ้ำๆจะได้จำนะครับเพราะบางทีเรียนไปครั้งเดียวก็ลืมละ นะเดี๋ยววันนี้ขอ ดูเป็น เรื่องเกี่ยวกับการแต่งกายแล้วกันนะว่ามีหลายคนนี่ ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับการแต่งกายสักเท่าไหร่ นะเพราะเรียนไปครั้งเดียวแวบๆแล้วก็ลืมไปแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะ ดูกันเรื่องเกี่ยวกับการแต่งกายให้เหมาะสม กันอีกสักครั้งหนึ่ง นะครับถือว่าเป็นการทบทวนแล้วกัน นะเพราะเราเรียนแค่2หน่วยเองนะเราเรียนแค่2หน่วยเองนะสำหรับเทอมนี้ อ่ะ หน่วย เรื่องนี้จะเป็นอยู่ใน หนังสือมันจะเป็น หน่วยที่1นะครับ เป็นเรื่องการดูแลของใช้นะการเลือกสวมใส่เสื้อผ้า เพราะนั้นในสไลด์มันอาจจะมีเลขหน่วยที่ต่างกันนะแต่เราให้ดูตามไปเลยนะครับ อันนี้ในสไลด์จะเป็นเรื่องการ แต่งกายให้เหมาะสมนะ เป้าหมายการเรียนรู้ก็คืออธิบายวิธีการเลือกสวมใส่เสื้อผ้านะครับให้เหมาะสมกับโอกาสสถานที่และสภาพอากาศได้นะครับ สวมใส่เสื้อผ้าตามขั้นตอนได้เหมาะสมกับโอกาสสถานที่และสภาพอากาศนะครับสำหรับเรื่องนี้ เดี๋ยวลองเปิดจอใหญ่ดู เราควรเลือกเสื้อผ้าโดยคำนึงถึงสิ่งใดบ้างนะอันนี้สระอำหายไปนะมันเป็นที่ตัว PowerPoint นะครับแก้ไม่ได้ นะ เลือกจากสิ่งใดได้บ้างนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับการแต่งกาย เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะยกตัวอย่างเช่นพวกเสื้อยืดนะครับเสื้อคลุมต่างๆเนี่ยเสื้อกล้ามเนี่ยเราจะมีอยู่ในบ้าน นะครับให้เลือกใส่อยู่แล้วนะครับพวกกางเกงขาสั้นอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะมีกระโปรงนะครับมีชุดกระโปรงอะไรพวกนี้ นะของผู้หญิงก็มีชุดชั้นในด้วยนะของผู้ชายก็เป็นกางเกงในนั่นเองนะครับ รองเท้ารูปแบบต่างๆนะไม่เป็นรองเท้าผ้าใบนะหรือรองเท้าแตะอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายพวกนี้เนี่ย นักเรียนสามารถเลือกสวมใส่ได้นะอย่างอิสระแต่เราต้องมีหลักในการเลือกนะครับเราต้องมีหลักในการเลือก หลักในการเลือกเสื้อผ้านะครับ หลักที่ข้อที่1ก็คือเลือกให้เหมาะสมกับโอกาสสถานที่และสภาพอากาศนะที่เรากำลังจะไปนะที่เรากำลังจะไป หลักการที่2คือสวมเสื้อผ้า ที่มันสะอาดและเรียบร้อยนะครับสะอาดและเรียบร้อยที่นี้ก็คือเสื้อผ้าไม่เก่าไม่ขาดไม่มีกลิ่นเหม็นอับ นะสภาพดูดีนะใส่แล้วส่งเสริมบุคลิกภาพของเราใส่แล้วดูเรียบร้อย นะครับใส่แล้วดูเรียบร้อย นะถูกต้องตามกาลเทศะ และก็หลักการข้อที่3คือเสื้อผ้านั้นจะต้อง ทำความสะอาดหลังสวมใส่ทุกครั้ง บางครั้งเนี่ยเราใส่ไปข้างนอกแค่ชั่วโมง2ชั่วโมง ยังไงเราก็ต้องทำความสะอาดอยู่ดีนะครับยิ่งเดี๋ยวนี้นะเป็นยุคที่มีเชื้อโรคมีเชื้อโควิดเชื้อไวรัสโควิด -19 เนี่ยนะเสื้อผ้าที่เราใส่ไปข้างนอกมากลับมาบ้านควรจะเอาไป ทำความสะอาดทันทีนะครับไม่ควร
มาสเตอร์ครับโลดเข้ามาแล้วครับ
เวโรจน์มาแล้วครับ
ครับ
นะครับเดี๋ยวเช็คให้ครับ
ครับ
ดูต่อ วิดีโอคลิป นะบางอันก็ดูได้บางอันก็ดูไม่ได้นะอันนี้ขอข้ามไป การเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับโอกาสสถานที่นะครับโอกาสและสถานที่นะเดี๋ยวเรามาดูกัน นะเสื้อผ้าสำหรับใส่อยู่บ้านนะครับ เป็นเสื้อผ้าที่เราใส่แล้วรู้สึกสบาย ระบายอากาศได้ดีในตรงนี้นะครับ ใส่แล้วมีความคล่องตัวนะเช่นพวกเสื้อกล้ามพวกกางเกงขาสั้นนะกางเกงแบบผ้ายืดๆหน่อยนะเป็นอาจจะเหมือนกางเกงกีฬาอะไรพวกนี้ นะใส่แล้วสบาย เนื้อผ้ายืดหยุ่นนะเป็นผ้ายืดนะครับ แล้วก็ซักทำความสะอาดง่ายก็คือใส่เครื่องปั่นได้เลยตรงนี้ไม่ต้องมานั่งซักมืออะไรตรงนี้นะครับนี่คือเสื้อผ้าที่ใส่อยู่บ้าน ส่วนชุดนอนก็มีชุดนอนแยกเฉพาะเลยนะชุดนอนนี่จะมีความ อ่อนนุ่มกว่าชุดที่เราใส่ทั่วไปนะคือใส่แล้วมันจะสบายตัวกว่านะเพราะเวลานอนต้องมีการกดทับอะไรต่างๆเนี่ยเนื้อผ้าของตัวชุดนอนจะนุ่มกว่า เนื้อผ้าที่เราใส่อยู่บ้านทั่วไปนะครับมันก็จะมีแยกชุดใหม่ของมันอีกที อย่างเราไปสวนสนุกนี้นะครับชุดที่เราใส่ไปสวนสนุกก็จะใส่แล้วเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วเช่นไรเช่นพวกเสื้อยืดนะกางเกงยีนกางเกงวอร์มอะไรพวกเนี้ยนะ ระบายอากาศได้ดีนะครับเนื้อผ้าพวกเสื้อยืดก็ระบายอากาศได้ดีแต่ถ้าจะให้ดีก็ต้องเป็นพวกเสื้อที่มันเสื้อกีฬาพวกเนี้ยพวกนี้มันจะซับเหงื่อได้ดีเลยนะแล้วแห้งเร็วด้วย นะครับแต่เสื้อยืดก็ใส่ได้นะแต่สำหรับบ้านเราเนี่ยใส่เสื้อยืดก็จะเปียกๆหน่อยนะพอใส่เปียกๆเข้าห้องแอร์ปุ๊บมันอาจจะมีขี้เกลือขึ้นแล้วเนี้ย นะคราบเหงื่อขึ้นแล้วเนี้ย นะเพราะฉะนั้น พวกเสื้อกีฬานี่เดี๋ยวนี้เหมาะกับประเทศเรามากเลยนะพวกเสื้อกีฬาต่างๆนะจะมีการซึมดูดซับแล้วก็มีการแห้งได้อย่างรวดเร็วนะครับสามารถระบายอากาศได้ดี เดี๋ยวนี้นะเราไปข้างนอกนะก็ต้องมีหมวกนะมีหมวกมีร่มไปด้วยนะครับไปกันแดดนะครับเพราะว่าแดดประเทศเราแรงมากนะ โดนบ่อยๆโดนทุกวันนะอาจจะทำให้เรา มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งผิวหนังได้นะครับอันตรายมาก การไปเที่ยวสวนสนุกนี่ก็ควรสวมใส่รองเท้าผ้าใบนะจะได้ป้องกันอุบัติเหตุนะจากการไปเหยียบถูกของมีคม หรือการหกล้มนะหรือป้องกัน การบาดเจ็บบริเวณข้อเท้าหรือตัวเท้าของเรานะครับนะเพราะเราไปข้างนอกเราไม่รู้หรอกมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับโดยเฉพาะที่ที่แบบว่าเป็นป่าเป็นเขานะเป็น ที่รกๆหน่อยอย่างเงี้ยนะเป็นสวนอะไรพวกเนี้ยนะรองเท้าผ้าใบเหมาะที่สุด อาจจะไม่ต้องถึงขั้นรองเท้าบูทนะครับรองเท้าผ้าใบก็พอนะครับ อันนี้คือคร่าวๆนะสำหรับการไปเที่ยวสวนสนุกข้างนอกบ้าน หรือไปเที่ยว adventure นะเที่ยวผจญภัย อันนี้เสื้อผ้าสำหรับการไปงานเลี้ยง นะครับ แน่นอนนะมันก็ต้องสวมใส่สบายสวมใส่สบายในที่นี้นะก็คือไม่รัด จนเกินไป นะครับคือบางคนอ้วนนะแต่ก็อยากจะผอมมาใส่ตัวเล็กแล้วให้มันรัดๆเนี่ยมันก็จะไม่สบายตัวเพราะฉะนั้นเราเลือกที่มันแบบว่า ใส่แล้วพอดีตัวหรือสบายตัวนะไม่ควร อาจจะไม่ถึงอาจจะไม่ต้องหลวมจนเกินไปนะเพราะถ้าหลวมจนเกินไปมันก็ใส่แล้วก็ ดูละเกะละกะนะครับหาเสื้อผ้าให้มันไซส์พอดีตัวเรานะใส่แล้วเคลื่อนที่ได้สบายนะ รูปแบบเสื้อผ้านะสวยงามตามสมัยนิยมนะอาจจะไม่ต้องราคาแพงเอาแค่ใส่แล้วมันแบบว่า ดูบุคลิกภาพดีนะใส่แล้วดูไม่โทรมดูไม่เก่า นะหรือว่าดูไม่เรียบร้อยนะครับ ไม่จำเป็นต้องแพงนะเสื้อผ้า
มาสเตอร์คะขออนุญาตไปดื่มน้ำครับ
นะครับ เชิญครับเชิญครับ นะเสื้อผ้าที่ใส่ไปงานเลี้ยงไม่จำเป็นต้องแพงนะครับ นะแค่ใส่แล้วบุคลิกภาพดี ถือว่าพอนะ ไม่ควรใส่รองเท้าแตะไปงานเลี้ยงนะเพราะถือว่าไม่ให้เกียรติเจ้าของงานถ้าใส่เด็กส่วนใหญ่จะเป็นเด็กนะเด็กที่ใส่รองเท้าแตะได้ รองเท้าแตะที่ใส่ก็ควรจะเป็นรองเท้าแตะที่มันแบบว่าหุ้มส้นนะดูเรียบร้อยนะไม่ควรเป็นรองเท้าแตะเก่าๆอะไรพวกเนี้ย อันนี้สำหรับเด็กนะเด็กยังพอใส่รองเท้าแตะไปงานเลี้ยงได้ แต่ส่วนใหญ่ถ้าผู้ใหญ่ไป <laughs> ไม่ควรใส่รองเท้าแตะอยู่แล้วนะถือว่าเป็นการ ให้เกียรติเจ้าของงานไปด้วยในตัวอย่างไปทำบุญอันนี้ไปทำบุญที่วัดนะครับ ทำบุญที่วัดก็จะเป็นชุดสุภาพชุดสุภาพในที่นี้ก็คือ เสื้อ มีแขนอาจจะเป็นเสื้อเชิ้ต หรือเป็นเสื้อยืดก็ได้นะครับหรือเสื้อโปโลนะครับไม่ควรใส่เสื้อกล้ามนั่นเองทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยไม่ควรใส่เสื้อกล้ามนะ แล้วก็ไม่รัดรูปจนเกินไปโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับไม่ควรใส่เสื้อผ้ารัดรูปจนเกินไป ใส่พอดีตัวนะครับ เรื่องสีนี่อาจจะไม่ได้จำกัดนะสำหรับงานทำบุญนะทำบุญไม่ค่อยจำกัดสีนะส่วนใหญ่ทำบุญจะไม่ค่อยใส่สีดำแต่ถ้าเป็นงานศพจะเป็นชุดขาวกับชุดดำหรือชุดสีเข้มนะขาวดำหรือเข้มถ้าเป็นงานศพนะแต่ถ้าไปทำบุญเนี่ย
แต่ผมว่า
อะไรครับ
ถ้าไปทำบุญ ก็ ไม่ควรใส่เสื้อสีดำไปฮะ
ใช่ส่วนใหญ่งานบุญเขาจะไม่ค่อยใส่สีดำกับสีเข้มมันกลับกันนะ งานบุญจะไม่ใส่สีดำหรือสีเข้มนะแต่ถ้าเป็นงานศพนะก็จะใส่สีดำ หรือสีเข้มหรือสีขาวนะครับนะมันจะกลับกันนะอันนี้ต้องจำไว้ด้วยนะไม่ให้ใส่ได้ทุกสีนะครับ นะสุภาพไม่รัดรูปนะแล้วก็สีที่เหมาะสมนะครับ สำหรับผู้หญิงก็ไม่ควรใส่กระโปรงสั้นหรือกางเกงที่ขาสั้นนะผู้ชายก็เช่นกันไม่ควรใส่กางเกงขาสั้นนะมันควรจะเป็นกระโปรงยาวคลุมเข่ากางเกงขายาวนะครับถ้ากางเกงแบบเกงขาสั้นที่ยังพออนุโลมได้ก็คือขาสั้นที่มันเลยเข่าออกมาเขาเรียกสามส่วนกางเกงแบบสามส่วน คือขายาวเลยเข่ามานะคือไม่ใช่กางเกงอยู่บ้านนะบางคนใส่กางเกงอยู่บ้านไปวัดทำบุญนี้ก็ไม่ถูกต้องนะครับ ดูไม่เหมาะสม เพราะว่าเราเวลานั่งกราบพระนะเวลานั่งฟังพระสวดเนี่ยมันก็จะไม่ดูไม่เรียบร้อยนะครับ อันนี้เลือกเสื้อผ้าให้เหมาะกับสภาพอากาศนะ อันนี้สำหรับฤดูร้อนนะครับฤดูร้อน นะฤดูร้อนควรจะเป็นชุดที่ระบายอากาศได้ดีเห็นป่ะประเทศเราต้องเป็นชุดระบายอากาศได้ดีเป็นหลักนะ เดี๋ยวถ้าห้องตัดไปเดี๋ยวกลับมานะครับยังไม่จบนะ เนื้อผ้าบางเบานะมันก็ไม่ถึงกับ บางเฉียบนะก็อาจจะเป็นที่มันระบายอากาศได้ดีนะโดยประมาณ ก็เวลาไปข้างนอกก็ต้องสวมหมวกหรือพกร่มไปด้วยนะเพราะว่าฤดูร้อนอากาศ แดดบ้านเราแรงมากนะครับ อาจจะทำให้เป็นโรคมะเร็งผิวหนังได้ สำหรับฤดูฝนนะ ก็ควรจะเป็นเสื้อผ้าที่ระบายความชื้นได้ดีก็คล้ายๆกับเสื้อของฤดูร้อนนั่นแหละนะก็คือส่วนใหญ่เป็นพวกเสื้อผ้าที่มันเหมือนชุดกีฬาเนื้อผ้าเหมือนพวก เสื้อเป็นเนื้อแบบนาโนอะไรพวกนี้นะมันก็จะระบายอากาศได้ดีนะแล้วเวลามันเปียกมันก็จะแห้งเร็วด้วยนะเวลาเราใส่ระหว่างวัน ไม่ควรใส่เสื้อผ้าเนื้อบางหรือสีขาวนะโดยเฉพาะผู้หญิงนะเวลาฝนมันตกมันเสื้อเปียกมันก็จะดูโป๊นั่นเองนะครับ เราควรจะพกร่มนะเสื้อกันฝนนะเมื่อเราออกไปข้างนอกนะเพราะฤดูฝนนี่แน่นอนฝนตกทุกวันแน่นอนนะครับคือ ไม่ต้องคิดเผื่อว่ามันจะไม่ตกนะพกไปเลยนะใส่พับใส่ในกระเป๋าไปได้เลยนะครับร่มก็เป็นร่มเล็กๆนะถ้าไม่อยากถือร่มใหญ่นะเป็นร่มแบบพับได้ใส่กระเป๋าไว้ นะครับ ในฤดูหนาวนะบ้านเราไม่ค่อยมีฤดูหนาวนะ ฤดูหนาวประเทศเรานี่นับสัปดาห์ได้นะนับวันได้เลยนะบางทีมา7วันหนาว10วันก็มี นะก็ควรใส่เสื้อผ้าที่ให้ความอบอุ่นกับร่างกายนะพวกเสื้อคลุมเสื้อโค้ทอะไรพวกนี้ นะหรือเสื้อกันลมนะครับเหมือนในรูปนี้นะแต่อาจจะไม่ถึงขั้นคอนะประเทศเราไม่ได้หนาวขนาดนั้นนะครับ นะ แต่ถ้ามันหนาวจริงๆก็ใส่ผ้าพันคอได้ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ผ้าพันคอเอามาใส่ในห้องแอร์มากกว่านะอยู่ในห้องแอร์เวลาคนบางคนนอนห้องแอร์ก็ใส่ถุงเท้าอย่างเงี้ยนะเพราะว่ากันไม่ให้เท้าเราเย็นเกินไปนะมันจะทำให้เราเป็นหวัดไม่สบายได้ นะครับ ก็เสื้อผ้าในฤดูหนาวก็ควรจะมีความหนาและเก็บความอบอุ่นได้ดีนั่นเองนะก็ดูที่อุณหภูมิแล้วกันนะหนาวเยอะก็ใส่เยอะชิ้นหน่อยนะหนาวน้อยก็ใส่ไม่ต้องหนามากนะครับ ดูอุณหภูมิเอา ประโยชน์ของการแต่งกายเหมาะสมกับโอกาสสถานที่และสภาพอากาศนะครับ นะประโยชน์ข้อที่หนึ่งก็คือเสริมบุคลิกภาพให้เราดูดีนะครับนะถูกต้องตามกาลเทศะในสถานที่เราไปนะเคารพสถานที่ที่เราไปเคารพเจ้าของงานที่เราไป นะครับ ช่วยป้องกันอาการเจ็บป่วยนะเช่นโรคหวัดในฤดูฝนนะเวลาเราตากฝนหรือเวลา ฤดูหนาวเราไปเจออากาศเย็นอย่างนี้นะช่วยป้องกันการเจ็บป่วย รวมถึงฤดูร้อนด้วยนะที่บอกว่าแดดมันแรงนะถ้าโดนทุกวันก็เป็นมะเร็งผิวหนังได้นะครับ เกิดความปลอดภัยในการทำกิจกรรมต่างๆนะโดยเฉพาะการไปเที่ยว adventure เที่ยวสวนสนุกเที่ยวผจญภัยอะไรพวกนี้นะเดินป่าหรือแม้กระทั่งไปสวนสาธารณะบางทีก็ต้อง ใส่ชุดที่มัน ป้องกันอุบัติเหตุด้วยนะครับพวกกางเกงขายาวพวกรองเท้าผ้าใบเนี่ยก็ควรจะใส่นะ แล้วก็ประโยชน์ข้อสุดท้ายคือทำให้เรารู้กาลเทศะนะครับรู้ มารยาทในการใช้ชีวิตร่วมกับสังคมภายนอกนั่นเอง นะประโยชน์5ข้อ เดี๋ยวไปต่อ อันนี้นักเรียนเคยเรียนไปแล้วทั้งนั้นแหละครับนะอันนี้ทวนให้ดูอีกทีหนึ่ง เพราะว่ามัน <laughs> บอกแล้วเราเรียนแค่2หน่วยเท่านั้นเองนะครับในเทอมที่1นะเรียนแค่2หน่วยเอง
มาสเตอร์ครับ ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำครับ
ครับ อ่ะ วันนี้เดี๋ยว ให้ดูแค่สไลด์เดียวก่อนแล้วกัน สิ่งที่มาสเตอร์อยากจะกำชับอีกทีหนึ่งก็คือ การส่งแบบฝึกหัดนะครับการส่งแบบฝึกหัด นะเดี๋ยวนักเรียนเอากระดาษมาจดหน่อย นะนักเรียนเอากระดาษมาจดหน่อยนะครับ ว่าสิ่งที่นักเรียนต้องไปเช็คนะแบบฝึกหัด มันมีหน้าอะไรบ้าง เพราะบางทีบางคนดูคลิปแล้วมันตกหล่นไปนะดูคลิปแล้วมันก็ตกหล่นไป อ่ะเดี๋ยวจดนะเดี๋ยวจดนะ เดี๋ยวฝากนักเรียนไป ดูด้วยว่าได้เรียนส่งครบแล้วหรือยังนะครับมันจะมีหน้า28นะครับหน้า28 29นะ ที่บอกไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอ่ะบางคนก็ดูคลิปบ้างไม่ดูคลิปบ้างนะเพราะนั้นพูดอีกทีหนึ่งนะ34นะครับ34นี่มีเพิ่มมานะอันนี้ของเก่านะ34นี่อันเก่านะไปเช็คด้วยนะครับว่าส่งแล้วหรือยังนะครับ8 29 34นะ36นะครับ36 36จดด้วยนะจดด้วยนะจดลงไปในแบบฝึกหัดเรานะว่าสิ่งที่ต้องส่งใน สัปดาห์ในรอบนี้คือส่งหน้าไหนบ้างนะครับ จดเลยนะครับจดใส่แบบฝึกหัดเราเลยนะจะได้ไม่ต้องถามมาสเตอร์ซ้ำๆนะว่า รอบนี้ผมต้องส่งอะไรบ้างอันนี้คือรอบของหลังกลางภาคนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะ ที่ต้องส่งจะมีทั้งหมดดังนี้มี8หน้าด้วยกัน จดเลยครับจดเลยครับจดลงไปในหนังสือก็ได้ นะจดลงไปในหน้าในหน้า28ก็ได้ ว่าต้องส่งหน้าอะไร
อุ้ย อุ้ย
ครับผม
เวโรจน์มาแล้วนะ
ครับผมติ๊กให้แล้วครับ เอานักเรียนจดเลยครับผม
โอเค ก็ขาดภูริศนะภูริศสุทธินันท์กับธนภูมิ
ครับผม ครับ
ขอบคุณมาก
เอาทรงยศมาครับทรงยศ
ทรงยศยังไม่เห็นนะ
ครับผม
ก็ขาดทรงยศ สุทธินันท์กับธนภูมิถูกไหม3 คน
ขาดทรงยศขาดภูวลิตยังไม่มาครับแล้วก็มี
อ๋อทรงยศภูริศ
ครับ4คนครับผม
โอเคขาดทรงยศภูริศ
นักเรียนจดไปด้วยนะนี่คือหน้าที่ต้องส่งทั้งหมดมี8หน้านะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งย้ำทุกสัปดาห์เลยนะเพราะว่าอันนี้เป็นคะแนนหลังกลางภาคที่สำคัญมากนะคือขาดหน้าไหนด้านหนึ่งไปไม่ได้เลยนะครับจดลงไปในหนังสือเราเลยได้ยิ่งดีนะจดเลยก็ได้นะนี่ ใครที่ส่งครบแล้วถือว่าดีแล้วนะครับส่วนคนยังไม่ส่งเนี่ยกรุณารีบๆส่งนะเพราะว่ามันมาสเตอร์ถ้ามาสเตอร์ทวงเมื่อไหร่ก็จะทวงไปหน้าเนี่ยแหละนะทวงหน้าดังนี้เลยนะครับ นะโอ้ตอนนี้มาสเตอร์ตามตรวจ นะยังไม่เรียบร้อยดีนะเพราะนั้นยังสรุปไม่ได้ว่าใครค้างอะไรบ้างนะครับ นะเพราะนั้นจดไปด้วยนี่คือหน้าของเก็บคะแนนหลังกลางภาคทั้งหมดนะมี8หน้านะมี28 29นะครับ34 36 37 38 39 40นะมี8หน้านะครับจดไว้ด้วยนะครับแล้วไปทำการส่งให้เรียบร้อยนะครับในกลุ่มส่งงานวิชาการงานป.3/2 นะอันนี้มาสเตอร์จะขอพูดทุกสัปดาห์นะในการทวงงานนะ เพราะว่าเดี๋ยวพอทวงขึ้นมานะเดี๋ยวเราก็จะมาทวงกันเป็นหน้าๆเช่นกันเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นคะแนนสำคัญหมดเลยนะทั้ง8หน้านี้ เป็นคะแนนสำคัญทั้งหมดเลยนะทั้งทฤษฎีปฏิบัตินะในช่วงหลังกลางภาคกันเอง นะก็เดี๋ยวฝากนักเรียนไปเช็คให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะเนื้อหาของเราจะยัง ไม่มีอะไรมาเพิ่มหรือว่าเป็นเนื้อหาที่ใหม่นะเดี๋ยวมาสเตอร์จะพยายามหาอะไรมาเสริมให้แล้วกันนะครับในเรื่องของการดูแลของใช้การแต่งกายอะไรพวกนี้นะเพราะว่ามาสเตอร์ยังกระโดดไปข้ามไปหน่วยที่3ไม่ได้นะเพราะหน่วย3 4 5เนี่ยอีก3หน่วยเนี่ยจะไว้เรียนเทอม2นะครับเพราะถ้าเอามาเรียนเทอม1เดี๋ยวเทอม2ไม่มีอะไรเรียนนะครับเราจะยุ่งนะ
อุ้ยอุ้ย
ครับผม
ผู้ปกครองภูวลิตแจ้งว่าคอมมีปัญหากำลังซ่อมอยู่
ครับ ได้ครับ แล้วให้เช็คเป็นอะไรดีครับ
ก็เช็คเป็นว่าเรียนก็แล้วกัน
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวฝากนักเรียนด้วยนะเช็ค8หน้านี้ให้มาสเตอร์ด้วยนะจดไปเลยนะจดไว้ในหนังสือเลยนะครับนะจดแล้วก็ไปทำการส่งให้เรียบร้อยนะทั้ง8หน้านะครับอย่าให้ขาดแม้แต่หน้าเดียวนะ ถ่ายรูปให้ชัดๆนะครับนะ อย่าลืมนะ ก็ เดี๋ยว จะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับในการเรียนของวันนี้นะครับสัปดาห์ที่14นะครับก็เดี๋ยวฝากนักเรียนทุกคนด้วยแล้วกันนะมาสเตอร์ไม่มีอะไรจะต่อแล้วในวันนี้นะครับเดี๋ยวห้องก็ตัดคงตัดพอดีนะโอเคฝากส่งงานด้วย นะบอกหน้าทั้งหมดไปแล้วนะครับบอกหน้าทั้งหมดไปแล้วนะส่งมาให้ครบเลยนะครับยังมีบางคนยังไม่ส่งนะ
ครบ
ยังมีบางคนยังไม่ส่งนะบอกไว้ก่อนมาสเตอร์ไปดูมาแล้วนะ แต่เพียงแค่ยังแจ้งไม่ได้
มี8หน้าที่ค้างผมไปทำไป5เลย
โอเคไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ